และในคืนนี้เนี่ยพระจันทร์มันช่างเป็นสีแดงสดแสบตาซะเหลือเกินท่านผู้ชม คือต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยแมป Grow a Garden เนี่ยได้ทำการอัปเดตมาใหม่แล้วท่านผู้ชม คือ <laughs> อัปเดตไวมากวันนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยว่าสถานะใหม่เนี่ยมันมาแล้วท่านผู้ชม Blood Moon คืออัปเดตปุ๊บมาปั๊บเลยนะ Blood Moon เนี่ยตอนนี้สีแดงฉานแล้วคือมีร้านค้ามาใหม่ด้วยนี่เลย Blood Moon Shop ท่านผู้ชมแต่ลองดูซิโอ้โห กล่องสุ่มมันมาแล้ว ราคาสิบล้านคือแค่เศษเงิน <laughs> มีอะไรอีกอุ๊ยอันนี้อะไรอะบัตรบานาน่าท่านผู้ชมสองแสน ซื้อมาเลยสามต้นมีอะไรอีกไหมอันนี้โอ้โหเป็นเม่นแดงท่านผู้ชม คือเป็นบัตรเม่น ยี่สิบสามล้านมีอีกไหมโอ้โห อันนี้นกฮูกบัตรท่านผู้ชมเหมือนว่าความสามารถของนกฮูก Blood Moon เนี่ยจะคล้ายๆกับความสามารถนกฮูกดำเลยท่านผู้ชมคือน่าจะเหมือนนกฮูกดำนกฮูกขาวเลยนะ แต่ว่าเจ้านกฮูกตัวนี้เนี่ยมันยังไม่หายไปใช่ไหมเหมือนจะยังเป็นลูน่า เดี๋ยวนะเป็นลูน่า แล้วคืออันนี้ อันนี้ยังเหมือนเดิมใช่ไหม อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังเหมือนเดิมท่านผู้ชมทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนจาก Moonlit เนี่ยเป็นลูน่าแทนคือตอนแรกเนี่ยเหมือนว่านกฮูกขาวเนี่ยเขาต้องการผลที่มันติด Moonlit ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่านกฮูกขาวเนี่ยเขาต้องการผลที่มันติด Blood Moon หรือเปล่า คือมันไม่มีเอ่ยอะไรอะอะไร <laughs> อะไร <laughs> อะไรอะ อะไรอะ คือผม <laughs> ผมเห็นอะไรวะ เมื่อกี้คือมองไม่ทันแต่ว่าเสียงเพลงดังมากตอนนี้คือดังมาก แล้วประเด็นคือลิขสิทธิ์นะ <laughs> เสียงเพลงดังมากแล้วคือมีฟ้าผ่าด้วยท่านผู้ชม คือมีแพ็คอะไรมาขายไหม มีเหมือนจะยังไม่มีแพ็คอะไรมาใหม่นะแต่ว่า เหมือนจะเป็นคืนใหม่แทนแล้วก็นกฮูกเนี่ยไม่ต้องการผลที่มันติด Moonlit แล้วนั่นเองท่านผู้ชมแต่ว่าต้องการผลที่มันติด Blood Moon นั่นเองคือนี่ไงสถานะ Blood Moon Bloodlit นะฮะตอนนี้เนี่ยสถานะมีชื่อว่า Bloodlit นั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเรามาดูซิ เหมือนว่า Blood Moon เนี่ยจะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนั่นเองท่านผู้ชม คือมีโอกาสได้นกฮูกราคาเนี่ยผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณสามสิบล้านนะ ส่วนโอ้โหบัตรกีวีอันนี้ความสามารถน่าจะเหมือนเหมือนกันเลยอะ ใช่ไหมเนี่ย คือทำให้อ่าผลไม้ของเราเนี่ยใหญ่ขึ้น ส่วนนี้อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเรียกดาวตกใช่ไหมอันนี้นี่ไงอันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นเรียกดาวตกจริงๆนั่นเองท่านผู้ชมส่วนอันนี้อันนี้เป็นโอ้โหผล Moon Melon คือเป็นเมลอนนั่นเองแตงโมใช่ไหมอันนี้ไม่ <laughs> ไม่แน่ใจนะส่วน banana เนี่ยผมมีแล้วแล้วก็ผมรอในส่วนของอืม Night Seed Pack แล้วก็ Night Egg แต่ก่อนอื่นผมได้ตัวนี้มากล่องสุ่มผมไม่แน่ใจว่ากล่องสุ่มเนี่ยคืออะไร ไหนลองมาเปิดสิอืมกล่องสุ่ม อันนี้คืออะไรมีโอกาสได้อะไรอ่ะ คือ เจ็ด ชั่วโมง มีโอกาสได้ของใน เจ็ด ชั่วโมงท่านผู้ชม เหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีอีเวนต์ใหม่มาอีกแล้ว อีเวนต์นี้มีชื่อว่าดิสโก้ คือจะทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยติดดิสโก้นั่นเอง แบบอันนี้ไหม อันนี้หรือ <laughs> ใช่อันนี้ไหมเนี่ย อ๋อกระเป๋าเต็มตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องไปขายของก่อน อืมๆๆ คือผมตัวผมมันเต้นนะ เพราะว่า <laughs> สถานะดิสโก้ เอ้ย อ๋อ ผลไม้มันจะเป็นรุ้งแบบนี้ใช่เปล่า ก่อนอื่นผมต้องมาดูที่สวนของผมก่อนมีไหมวะ มีไหม นี่ยำมี่ยำ <laughs> คือสถานะใหม่มาเต็มเลยปะเนี่ย อันนี้คือดิสโก้ แต่ว่าอันไหน น่าจะเป็นอันนี้แหละผมคิดว่า อันนี้ติดอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ติดบาน อันนี้คือไม่ใช่สิ อันไหนนี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะติดช็อคนั่นเอง คือติดช็อคใช่ไหม ส่วนดิสโก้นี่อันไหนอ่ะ ดูไม่ออก อันนี้ปะ แดงๆอ่ะ คือน่าจะติดบัตรหรือเปล่า ส่วนดิสโก้นี่ผมไม่แน่ใจหรอก เอ้ย นี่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 ผมเจอแล้ว นี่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  แกรมติดดิสโก้ ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้ คืออันนี้ <laughs> คือมันติดสถานะแบบว่าหลายสีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คือแบบมันแสงวิบวับมากท่านผู้ชม ก่อนอื่น เดี๋ยวไปดูราคาซิว่าเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยคือผลไม้ติดดิสโก้นะ ราคาเท่าไหร่ แปดแสน ไม่ธรรมดานะเนี่ย แปดแสน อะ ขายไปทั้งตัว <laughs> คือได้มาล้านกว่า โอ้โห อีเวนต์เนี่ยหลาย หลายมาก เยอะมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อีเวนต์ Blood Moon ยังไม่จบท่านผู้ชม คือยังมีอยู่ โอ้ย ติดเยอะนี่ไง ติดดิสโก้อยู่ อ๋อ มันเป็นสถานะใหม่ และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีอีเวนต์ใหม่มาอีกแล้วท่านผู้ชม อีเวนต์ดาวตก คือมาหมดเลย <laughs> มาหมดเลยปะเนี่ย อีเวนต์ดาวตกก็มาไหนอะ ดาวตกอยู่ไหนแล้วเนี่ย คือมาเยอะมาก ตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าอีเวนต์เนี่ย โอ้โห มาเต็ม แต่ว่าดาวตกอยู่ไหนวะเนี่ย คือผมไม่รู้นะว่าดาวตกเนี่ยลงมาใส่ผลไม้แล้วมันจะเป็นยังไงท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยคือไม่รู้เลย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนจะตกตรงนี้ ใช่ไหม <laughs> คือดูไม่ออกจริงๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยลองเดินหาดูสักหน่อยเผื่อว่ามันจะมีอันที่มันติดดาวตกอะนะ คืออันนี้เนี่ยมันสีมันแปลกๆอะ ผมไม่แน่ใจ ติดไหมติดไหมเนี่ย เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีขาวๆเนี่ย คืออะไรอะ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นอันที่มันติดหรือเปล่าใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สามอีเวนต์ติดกันนะผู้ชม คือดิสโก้ Blood Moon อ้าวหมดไปแล้วดาวตกเมื่อกี้นี้ แต่เมื่อกี้เนี่ยมันมาสามอีเวนต์เลยนะ ก็คือตอนนี้ อื้อหือ เอาเป็นว่าระหว่างที่มันมีอีเวนต์เนี่ยผมเปิดอันนี้สักหน่อย มันเปิดได้ไหมเนี่ย คือผมไม่ได้จะ skip กล่อง ไม่ได้จะ skip ไอ้นี่ ผมจะ skip กล่อง ผมต้องการที่จะ skip กล่อง กล่อง คือผมไม่ได้จะ skip ไข่นะ แต่ว่าจะ skip กล่องอ่ะ มันได้ไหม กล่อง เหมือนว่าจะกล่องเนี่ยจะ skip ไม่ได้ท่านผู้ชม ใช่เปล่า กล่องอะ อันนี้ skip ได้ไหม อันนี้ skip ไข่ แต่ว่า skip กล่องเนี่ยเหมือนว่าจะ skip ไม่ได้นะ ต้องรอเวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมงเลยอะกว่าจะได้ของท่านผู้ชม นานนะเนี่ย เจ็ด ชั่วโมง กว่าจะได้ชิ้นหนึ่ง ก่อนอื่นเนี่ยผมมาดูที่ร้านค้า เออ ลืมไป อืม ผมว่าผมเนี่ยได้เจ้า Chicken Jockey มาด้วยท่านผู้ชม ผมลืมให้ดู นี่คือเจ้า Chicken Jockey แต่ว่า <laughs> ตอนนี้เนี่ยเต้นอยู่นะ ก่อนอื่น เก็บมาสักตัวหนึ่ง เอาตัวอะไรเก็บมาดี มาแมงปอ แมงปอกลับมาก่อนลูก แมงปอกลับมาก่อน เดี๋ยว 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 กดผิด กดผิด แมงปอไปไหน อืม กลับมาก่อน กลับมาก่อนนะลูก อ่า Chicken Jockey อยู่ไหนละเมื่อกี้นี้ ผมน่าจะปล่อย อ๋อ นี่ไง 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 Chicken Jockey คือทำอะไรได้เจ้า Chicken Jockey เนี่ย ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าเพิ่งได้มา สำหรับความสามารถของเจ้า Chicken Jockey เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็แปลกอยู่นิดนึงท่านผู้ชม เขาบอกว่าทุกๆ ยี่สิบเก้า นาทีเนี่ย จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจ้า Chicken Jockey เนี่ยจะเปลี่ยนผลไม้ที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยให้กลายเป็นผลไม้ที่ติดสถานะซอมบี้นั่นเอง แล้วก็ทำให้เวลาของไข่เนี่ยมันลดน้อยลงด้วยนั่นเองท่านผู้ชมนี่ดูเห็นไหม คือเวลาไข่มันกลายเป็นสีเขียว ลดลง สิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไร <laughs> One more event One more event แล้วคือเสียงเพลงโคตรดัง <laughs> เสียงเพลงเนี่ยดังมากท่านผู้ชม One more event ใช่ไหม อันนี้ อีเวนต์อะไร Blood Moon หรือเปล่า มีไหม ไม่มี อ๋อ แต่เป็นอีเวนต์ทางแอดมินเนี่ยเขาเสกมานั่นเอง แต่ว่า Blood Moon เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สิบ นาทีหรือเปล่า อยู่กี่นาทีเนี่ย Blood Moon คือนี่มันก็นานแล้ว <laughs> Blood Moon ยังไม่หายไปเลยอ่ะ เอาเป็นว่าอะ ผมมาไอ้นี่สักหน่อย มาดูที่ร้านขายของ อืม มีอะไรไหม โอ้ย มี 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 อ๋อ เหมือนว่าจะมีเม็ดถั่วเขียวเนี่ยมาขายท่านผู้ชม คือเป็นต้นถั่ว โห <laughs> ระดับเนี่ยต้องบอกเลยว่ามากกว่า ดี วาย อีกท่านผู้ชม ราคาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่มี แต่นี่คือเม็ดถั่วเขียว คือน่าจะราคาแพงนะ เพราะว่าระดับมันเนี่ยมันสูงมากท่านผู้ชม เอา โอ้ย ตอนนี้ Blood Moon เนี่ยมันหมดไปแล้ว เอาเป็นว่าเราเนี่ยกลับไปดูที่สวนมีอะไรไหม อื้อหือ Candy Blossom ผม คือเสียดายอะไม่มีลูกใหญ่ คือลูกใหญ่ของผมเนี่ยมันขายไปหมดแล้ว <laughs> โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ